สวัสดีค่ะแม่วันนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เจอผีหัวขาดให้ฟังนะคะ ตอนนั้นแม่วันกลับไปต่างจังหวัดไปทำบุญให้แม่เพราะแม่เขาเสียไปหลายปีก็มารวมตัวกันพี่ๆน้องๆเนาะมาทำบุญให้แม่กลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่ต่างจังหวัด ก่อนหน้างาน1วัน เราเตรียมงานเตรียมอะไรเสร็จแล้วทีนี้เราก็ มันยังหัวค่ำอยู่ก็เลย เดินมาบ้านน้าสาวเพราะว่าเราไม่ได้กลับมาต่างจังหวัดน่ะนานละ เรามาอยู่กรุงเทพ บางที5 ปี 6 ปีกลับทีแล้วก็มาเจอ พี่ๆน้องๆลูกพี่ลูกน้องก็มาคุยกันวันนั้นก็ไม่ได้เจอกันนานก็คุยแบบเรื่องเด็กๆเรื่องนู่นเรื่องนี้สมัยเด็กๆเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ย แล้วคุยไปคุยมามันก็ดึกแล้วเนาะมาดูนาฬิกาก็ 3-4 ทุ่มได้ละ เราก็เลยบอกลูกพี่ลูกน้องบอกเราจะกลับละเราจะกลับไปนอนบ้านยายทวด แล้วลูกพี่ลูกน้องบอกว่าให้ไปส่งไหมเราบอกว่าไม่ต้อง หรอกมันไม่ได้ไกลมันอยู่ในหมู่บ้านมันไม่มีอะไรนี่มันไม่ได้ห่างกันมันไม่ได้ไกลกันมาก แต่จำได้ว่าวันนั้นรู้สึกเป็นวันโกน แล้วพระจันทร์ก็เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงเราก็บอกเราจะกลับแล้วนะ แล้วก็บอกลูกพี่ลูกน้องจะกลับก็บอกว่าไม่ให้ไปส่งจริงนะบอกไม่ต้องแล้วก็เราก็เดินมาเดินไปตรงสี่แยกในหมู่บ้านเนาะ ทีนี้ บ้านนอกอ่ะมันชอบเล่นการพนัน ไม่เล่นไฮโลมันก็ตีไก่ เล่นไพ่เล่นอะไรกันประมาณนั้น ตรงสี่แยกนั้น ก็จะมารวมตัวกันเล่นกันประมาณนั้น ประมาณนั้นการพนันอยู่ตรงนั้น เพราะมันเป็น ร้านค้ามันเป็นร้านค้านะคะขายพวกขนมจีนขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำแข็งใสอะไรประมาณนั้นนะ มันอยู่ตรงนั้นทีนี้พอออกมาจากบ้านน้าสาวมันก็มาเจอตรงสี่แยกตรงนั้นแหละ สี่แยกไฟแดงไอ้สี่แยกหมู่บ้าน แล้วก็เดินเดินมา เดินผ่านมาหน่อยนึงรู้สึกว่าพอมาถึงสี่แยกตรงนั้นน่ะ ไม่รู้สิอยู่ดีๆมันก็ขนหัวลุกอ่ะขนหัวลุกขนลุกผมตั้งขนลุกหมาก็หอน หมาหอนนะคะ อยู่ดีๆหอนไม่มีผีไม่มีขลุ่ยอ่ะหอนขึ้นมาดื้อๆแล้วก็หันไปมองมันอ่ะมันก็นั่งอยู่ตรงสี่แยกแล้วมันก็นั่งแบบนั่งล่ะ มันก็หอนแล้วก็หันหน้าขึ้นบนฟ้าแล้วก็นั่งหอนเอาเป็นเอาตายแล้วหอนแล้วทีนี้มันก็ต่างจังหวัดเนาะ ถ้าตัวหนึ่งหอนมันก็หอนมันก็รับช่วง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 มันก็หอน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  แล้วยังตวาดมาเว้ยไอ้บ้ามันจะเห่าทำไมวะเนี่ย มึงจะเห่าทำไมมึงจะหอนทำไมเนี่ยมึงเห็นผีหรือไงแล้วก็ด่าเราก็ตะคอกด่ามันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาก้อนหินปาใส่มัน มันก็วิ่งนะแต่วิ่งแล้วสักพักมันก็ไปสักพักนึงมันก็นั่งนั่งแล้วมันก็หอนใหม่ หอนเราก็ถ้าทำมันจะเห็นผีเว้ยเราก็พูดแบบติดตลกอ่ะพูดติดตลกอ่ะสงสัยมันเห็นผีมั้งเราก็พูดอย่างเงี้ยแล้วก็เดินพอเดินผ่านสี่แยกหมู่บ้านอ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่าขนลุกขนอยู่ดีๆขนหัวลุกนะลุกวูบขึ้นมา ลุกตั้งแต่หลังนี่เย็นวาบไปถึงหัวเลยนะ แต่มีความรู้สึกมีคนเดินตาม พอเราก้าวแซะมันก็แซะเพราะมันเป็นหินลูกรังเนาะหินลูกรัง เหมือนคนเดินแบบไม่ก้าวขาไม่ก้าวขานะ มันก็เอาขาลากไปกับดินอะแซะแซะแซะไปอย่างเงี้ยพอเราก้าวแซะมันก็แซะตามพอเราหยุดมันหยุด แต่ความรู้สึกว่ากูเจอแล้วขนลุกมันลุกทั้งหน้านี่หน้านี่ชาไปหมดเลยนะ หน้าชาหนังหัวนี่แบบ ลุกแล้วแบบโหรู้สึกมันหนักๆอ่ะ หนักๆมันขนหัวลุกอ่ะ พอเราหยุดมันหยุดวันนั้นพระจันทร์เต็มดวงหมามันก็หอน พอเราแซดมันแซด พอเราหยุดมันหยุด อ้าว คืออะไรเนี่ยคิดในใจกูเจอผีหรือเปล่าว่าหมามันหอนสงสัยมันเตือนกูหรือไงวะเราก็คิดอย่างนี้เนาะ พอเราแซดแซดคิดในใจ เอาแล้วเว้ยกูเจอละกูเจอละพอพูดแค่นั้นใส่เกียร์หมาเลยค่ะวิ่งปื๊ด หลับหูหลับตาวิ่ง กระโดดสองก้าวขึ้นบันไดบ้านยายชวด วิ่งเข้าไปข้างใน ตาตั้งเลยวิ่งเข้าไปแล้วยายชวดเลยถามว่า มึงเจอผีมาเหรอยายเลยพูดอย่างนี้ยายชวดเลยพูดอย่างนี้บอกอ้าวทำไมยายชวดรู้อ่ะ ใครที่ไหนเขาจะไปตรงนั้นน่ะตรงสี่แยกตรงนั้นมึงไม่รู้เหรอ เขาเล่นไฮโลแล้วเขาฆ่ากันตายเขาบอกมันโกงกันแล้วก็ฟันคอไอ้นั่นน่ะมันขาดคนต่างถิ่นมาแล้วก็ฟันคอมันขาดอยู่ตรงนั้นน่ะ มึงไม่รู้เรื่องเหรอแล้วเขาไอ้นั่นมันไม่ได้บอกมึงหรือบ้านนู้นก็ไม่ได้บอกมึงหรือว่ามันตรงนั้นมันมีผีตรงสี่แยกอะบอกไม่ได้บอกยายไม่ได้บอกแต่รู้ว่าแปลกๆมันบอกว่าให้ไปส่งไหมแล้วก็บอกไปส่งทำไมมันอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็พูดกับยายช่วยอย่างนี้ยายช่วยบอก คนในหมู่บ้านนี่ค่ำๆกลางคืนอ่ะ พอเลยจากทุ่มสองทุ่มแล้วเขาไม่ผ่านไปหรอกตรงสี่แยกตรงนั้นน่ะเขาเห็นกันประจำละมันมาเขายิ่งวันนี้วันโกนอ่ะวันโกนอ่ะ ไม่มีใครไปหรอกไม่มีใครเดินหรอกยายก็พูดอย่างนี้โอ้โหบอกยายชวดกลัวมากยายชวดบอก เอาผ้าไปใส่เอาผ้าไปใส่ โอ้โหมันน่ากลัวจริงๆนะคะน่ากลัวมากขนหัวนี่ลุกเลย น่ากลัวมากเลยหมาพอก็ไปถึงบ้านยายชวดแล้วมันก็หยุดหอน หยุดหอนแล้วตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาทำบุญให้แม่แล้วก็เราก็เราเจอแล้วยายบอกพรุ่งนี้มึงก็ใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาหน่อยเขาอาจจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลกับมึงนะมึงใส่ให้เขาไปหน่อยนึงแล้วกัน แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ใส่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะกลัวมากแล้วลูกพี่ลูกน้องก็มาช่วยที่งานก็ถามว่าเป็นไงเมื่อคืนมึงเจอเปล่าบอกเจอดิทำไมไม่บอก ก็บอกแล้วว่า ให้กูไปส่งไหมมึงก็ไม่เอาเป็นไงล่ะ เจอเป็นไง ถามว่าหันไปมองไหมใครจะกล้ามองมันเป็นยังไง ก็เลยถามว่าพอกูเดินมันก็เดินตามพอกูหยุดมันก็หยุดแล้วหมาก็หอนหมาบ้าบอคอแตกหอนอยู่ได้เราพูดอย่างนี้พี่ลูกพี่ลูกน้องก็เลยหัวเราะทุกคนถ้าไม่เจอ มันก็มาไม่ถึงสิ ลูกพี่ลูกน้องมันก็พูดแบบติดตลกอ่ะถ้ามึงไม่เจอเนี่ยก็มาตรงนี้ก็แสดงว่ามึงมาไม่ถึงเขาพูดอย่างนี้คือทุกคนเจอหมดแหละ มันไม่ยอมไปผุดไปเกิด คอขาดอยู่ตรงนี้เขาพูดอย่างนี้ ทำบุญยังไงมันก็ไม่ไป ทุกคนเจออันนี้เล่าเรื่องผีหัวขาดให้ฟังนะคะมันก็ไม่มีอะไรมากไม่ยาวคลิปนี้ไม่ยาวเพราะว่ามันแบบเจอกระชั้นชิดแบบเจอแบบตรงๆอะเนาะเจอแบบกระชั้นชิดก็ไม่มีอะไรยาวมาก อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ คนไหนเชื่อก็โอเคถ้าคนไหนชอบฟังก็ฟังได้ถ้าคนไหนไม่ชอบก็ผ่านนะไม่ดราม่านะคะค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ